โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ ได้ดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย และสุขภาพอนามัยที่ดีให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานกำหนดไว้ ภายใต้การนำของนางน้ำฝนคิดในทางดี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ พร้อมด้วยคณะทำงาน ครู และบุคลากร ร่วมมือกันดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีในสถานศึกษา โดยมีรายละเอียดดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ ได้ดำเนินการจัดป้ายนิเทศ เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งการช่างไทย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหารามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยจัดแสดงพระบรมฉายาลักษณ์ พระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ รวมทั้งพระบรมราโชวาท และพระราชดำริต่างๆ เช่น การเคารพกฎหมาย การมีระเบียบวินัย ได้ดำเนินการทั้งในกิจกรรมประจำวัน กิจกรรมหน้าเสาธง การจัดป้ายนิเทศ การจัดเสียงตามสาย และการเดินรณรงค์ในชุมชนตามโอกาสต่างๆ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย และสุขภาพอนามัยที่ดี โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ มีนโยบายงานความปลอดภัยของสถานศึกษา ได้แต่งตั้งคณะครูและบุคลากร เป็นคณะกรรมการดำเนินการดูแล รับผิดชอบ เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีแผนการปฏิบัติการประจำปี ซึ่งระบุโครงการและกิจกรรม ได้รับงบประมาณสำหรับการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ คณะทำงานได้ร่วมกันกำหนดกระบวนการวางแผนรักษาความปลอดภัย มาตรการป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคมอย่างครอบคลุมทุกด้าน ซึ่งได้รวบรวมและตีพิมพ์ เป็นคู่มือว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษา อีกทั้งยังติดประกาศตามจุดต่างๆภายในโรงเรียน เพื่อให้บุคลากรทุกคนรับทราบและปฏิบัติตามโดยทั่วกัน หลังจากได้ดำเนินการวางแผนอย่างรัดกุม จะได้ลงมือดำเนินการอย่างเป็นระบบตามเกณฑ์สถานศึกษาปลอดภัย ดังนี้ มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการด้านความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน การปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากร มีการจัดกิจกรรมเพื่อรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในโรงเรียน เช่นกิจกรรม Big Cleaning Day และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ มีคณะกรรมการที่รับการแต่งตั้ง ดำเนินการดูแล สำรวจ ตรวจสอบ สอดส่องดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา แล้วรายงานผลต่อผู้บริหาร พร้อมทั้งนำผลไปปรับปรุงพัฒนา ดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ หรือเซฟการ์ดในทุกจุดอันตรายอย่างต่อเนื่อง มีการบำรุงรักษาตรวจสอบสภาพให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ
มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานศึกษา
มีระบบป้องกันอันตรายจากระบบไฟฟ้ารั่ว และมีการต่อสายดินภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยภายในสถานศึกษา โดยมีการตรวจสอบซ่อมบำรุงให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีการวางแผนและป้องกันการระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา และลงมือดำเนินการโดยจัดอบรมดับเพลิงขั้นต้น ฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสถานีดับเพลิงอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่พร้อมใช้งานและมีการตรวจสอบความปลอดภัยอยู่เสมอ มีมาตรการป้องกันโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากร เช่น การใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ เช็ดทำความสะอาด ประตู เก้าอี้ และการฉีดพ่นควันกำจัดยุงลาย จัดทำป้ายนิเทศและแผ่นพับ ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาดและความเจ็บป่วยตามฤดูกาล พร้อมทั้งประสานงานกับหน่วยงานภายนอก เพื่อขอความร่วมมือในการป้องกันโรค เช่น การให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคระบาดต่างๆ มีการจัดอ่างล้างมือและแยกห้องสุขาชายหญิง ที่เป็นไปตามเกณฑ์พระราชบัญญัติควบคุมอาคาร มีน้ำดื่มสะอาดและที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะไว้บริการอย่างเพียงพอต่อบุคลากร นักเรียน เป็นไปตามเกณฑ์ของกฎกระทรวง มีที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสม ถูกสุขลักษณะและเพียงพอต่อบุคลากร นักเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัย ครอบคลุมในสถานศึกษา ทั้งระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ และระดับความดังของเสียง เป็นต้น โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำได้กำหนดและดำเนินการตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยในการใช้สารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย เช่น การติดฉลากสารเคมีอันตรายและข้อควรระมัดระวังในการใช้สารเคมี มีการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาของบุคลากรและนักเรียน นำผลมาสรุป พร้อมทั้งได้ปรับปรุงและพัฒนาในโอกาสต่อไป มีการจัดเก็บข้อมูลอุบัติเหตุ สถิติการเจ็บป่วยภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ แล้วนำไปวางแผนป้องกันอุบัติเหตุอย่างเหมาะสม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นประจำ มีหนังสือ ตำรา ใบความรู้ ที่เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน สำหรับให้บุคลากรได้ค้นคว้าและเรียนรู้อย่างเพียงพอ ปัจจุบันมีการกำหนดและดำเนินการตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในการเดินทาง อีกทั้งยังได้จัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านวินัยจราจร ให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากร มีการจัดตั้งคณะกรรมการนักเรียน เพื่อสร้างวินัยและวัฒนธรรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้วยความตระหนักในด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำจึงมุ่งมั่นตั้งแต่กระบวนการวางแผนสู่การลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง เป็นระบบครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ ด้วยความร่วมมือจากบุคลากรทุกส่วน ทำให้มั่นใจได้ว่า นักเรียนบุคลากรและผู้ปกครอง ตลอดจนผู้มาใช้บริการภายในโรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ รับประกันในความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดีอย่างแน่นอน การดำเนินงานทั้งหมดนี้ภายใต้การนำของ นางน้ำฝนคิดในทางดี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ พร้อมด้วยคณะทำงานเป็นไปเพื่อขับเคลื่อนระเบียบวาระแห่งชาติ แรงงานปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดี ให้บรรลุผลสำเร็จต่อไป